สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวชุติมาขันจันทานะคะ เจ้าพนักงานพัฒนาสังคมชำนาญงานนะคะ เป็นนจพ.ประจำศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการ บ้านทองพูนเผ่าพนัส จังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์นะคะได้รับการสนับสนุนการจ้างงานจากบริษัท Absolute Assembly จำกัดนะคะ น้องที่อยู่ด้านข้างนี่นะคะ คืออะไรนะคะนาง
พนักงานสายพิณแพแก้วค่ะ
และตำแหน่งอะไรคะ
พนักงานบริการทั่วไปค่ะ
ค่ะ น้องสายพินแพรแก้วนะคะ ปฏิบัติงานนะคะ พนักงานบริการทั่วไปค่ะ ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการบ้านทองพูนเผ่าพนัส จังหวัดอุบลราชธานี ขึ้นตรงต่อกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ มีภารกิจในเรื่องของการฝึกอาชีพให้แก่น้องคนพิการนะคะ ในศูนย์จะให้การฝึกอาชีพอยู่ด้วยกัน มีช่างเสริมสวยตัดผมชายนะคะ ช่าง อิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วก็แผนกเครื่องดื่มขนมไทยและเบเกอรี่ แล้วก็จะมีหลักสูตรระยะสั้นในเรื่องของการรีดผ้านะคะ และศูนย์ยังมีภารกิจในเรื่องของการฝึกอาชีพในชุมชนนะคะ แล้วก็ภารกิจอีกอย่างของศูนย์ก็คือการสนับสนุนนะคะ การจัดสวัสดิการของเครือข่ายนะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของคนพิการนะคะ ที่มีความสนใจต้องการตลาดนะคะ ในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นศูนย์กลางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของคนพิการค่ะ ในส่วนของน้องสายพินแพรแก้วนะคะ แต่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะได้รับการจ้างงานนะคะ น้องสายพินแพรแก้วเนี่ยจะไม่ค่อยกล้านะคะ พูดคุยกับบุคคลภายนอก และจะค่อนข้างเก็บตัวนะคะ หลังจากที่ได้รับการสนับสนุนการจ้างงานนะคะ น้องเขาได้มีความกล้านะคะ เป็นคนที่ตรงต่อเวลานะคะ แล้วก็กล้าที่แสดงออก แล้วก็กล้าซักถาม บุคคลที่เข้ามาใช้บริการในหน่วยงานนะคะ ก็คือมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆใช่ไหมคะน้องๆดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เปิดตัวมากขึ้นนะคะ นี่คือข้อดีของการที่น้องได้รับโอกาสตรงนี้นะคะ ในการจ้างงานนะคะ ประโยชน์ที่หน่วยงานได้รับจากการจ้างงานนะคะ น้องสายพินแพรแก้วนะคะ เข้ามาช่วยในเรื่องของการพาคนพิการไปโรงพยาบาลนะคะ งานนี้เห็นชัดมากเนื่องจากว่าหน่วยงานเนี่ยเราขาดบุคลากรตรงนี้อยู่นะคะ บางครั้งต้องพาน้องคนพิการไปพบ แพทย์มากกว่า1รายนะคะน้องพอมีน้องสายพินแพรแก้วเข้ามาน้องเขาจะไปดูแล support น้องคนพิการที่ยังรอคิวยังไม่ถึงคิวเข้าพบแพทย์นะคะทำให้เจ้าหน้าที่ไม่มีความกังวลนะคะหรือบางครั้งสามารถไปรับยาสำหรับน้องคนที่พบแพทย์เรียบร้อยแล้วนะคะทำให้ภารกิจบรรลุ แล้วก็น้องไปพบแพทย์ตรงตามห่วงของเวลาและที่สำคัญนะคะน้องคนพิการที่อยู่ในหน่วยงานเห็นพี่เล็กทำงานนะคะก็เกิดเป็นความตั้งเป้าไว้นะคะอยากเป็นเหมือนพี่เล็กอยากมีอาชีพอยากมีรายได้และสามารถเลี้ยงตัวเองได้แบบพี่เล็กค่ะ หน่วยงานยังสนับสนุนให้น้องคนพิการเรียนคอมพิวเตอร์ในโปรแกรม Microsoft Office นะคะเพื่อเปิดโอกาสให้น้องคนพิการมีทางเลือกในการประกอบอาชีพและสุดท้ายนี้ทางหน่วยงานขอขอบพระคุณ บริษัท Absolute Assembly จำกัดนะคะที่จ้างงานน้องคนพิการนะคะทำให้น้องคนพิการมีอาชีพมีรายได้และเกิดเป็นความภาคภูมิใจให้แก่น้องคนพิการขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ